สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้จะมาทำผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ
อันนี้จะเป็น น้ำมันรำข้าวนะคะแม่บ้านก็ใส่ลงไปนิดนึง เป็นผัดกะเพราแบบบ้านๆซื่อบื้อซื่อบื้อ <laughs> เพราะว่าบ้านแม่บ้านกินแบบนี้ค่ะ ลูกชายก็ชอบแบบนี้ไม่ไม่ใส่ผักค่ะ อะไรนี่ อันนี้จะ พริกกับกระเทียมนะคะ พริกอันนี้พริกไม่เผ็ดนะคะ แม่บ้านก็ใส่ลงไป ไม่รู้จะแอบใส่ไปหรือเปล่าเนี่ย ก็จะ ผัดไม่ให้เขา ส่งกลิ่นมากเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป เอาแค่ให้หอมก็พอค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนชอบแบบ กลิ่นแรงๆสะใจเงี้ยค่ะ ก็ผัดให้เกรียมไปเลยค่ะ ให้พริกไหม้นิดๆนะคะ นี่ก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ อุ้ย เนื้อยังไม่ละลายเลย พอละ เนื้อไว้ก่อน แม่บ้านจะไม่ให้เขาสุกมากนะคะ ไม่ให้แห้งมากค่ะ รอบเนี้ย จะให้มีน้ำซอสฉ่ำๆอยู่นะคะ ทีนี้เราจะปรุงเครื่องกัน อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำปลาแทนซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าลูกชายไม่ค่อยชอบกลิ่นซีอิ๊วขาว อุ้ย <laughs> ปลาหมึกกลิ่นแรงเชียว อ่าพอก่อนเดี๋ยวเค็มไป นี่ก็ใส่น้ำตาล กลิ่นเป็นกะเพราบ้านๆแล้วค่ะ แต่วันนี้จะกินกะเพราเนื้อสับกับไข่ดาวนะคะ แม่บ้านยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร แต่อันนี้จะเป็นของพ่อบ้านกับลูกชาย แต่ว่าแม่บ้านคงกินกะเพรานะคะ ลูกชายกับพ่อบ้านกินแต่กลิ่น ใส่ลงไปเยอะๆเลย กระเด็นโดนมือค่ะ อร่อยละ <laughs> ผัดให้กะเพราสลดก็พอค่ะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ไม่ชิมเลย รู้เลยว่าอร่อย เดี๋ยวเปิดใหม่ ใส่น้ำซอสลงไปนิดนึง เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันนะคะ วิธีดาวไข่ของแม่บ้านค่ะ <laughs> ดาวแบบ <laughs> ดาวแบบฝรั่งค่ะ สีไว้ทีเดียวก็จะตัดแบบนี้เลย ก็ทำให้ไฟอ่อนๆไว้ ทีนี้เรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ ของพ่อกับลูก ต้องเขี่ยผักออกจากของลูกชายนิดนึงค่ะ พริกไม่เผ็ดนะคะ ฝรั่งก็ไม่กินอีกอะกะเพราเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักของอร่อยจริงๆแม่บ้านก็จะกินเองกะเพรา กินแต่กลิ่น เกลียดตัวกินไข่พวกเนี้ย <laughs> ให้แกเยอะไปนะเนี่ย <laughs> Darling, how hungry are you?
Half.
Half?
Half hungry.
<laughs> Half hungry?
Jesus!
<laughs>
What's that, a mountain? Not too much rice, darling.
It's alright if you can't finish it, just leave it, or maybe I have it later. How many egg you want?
Two.
Okay.
Twins. I love the twins.
Yeah, here your egg. This one for Pin. And some cucumber. Want some cucumber?
You did a very... Yes, please, darling. Thank you. Did a very good job.
Thank you.
Very professional.
<laughs> Pretending to be professional. Yeah. Done.
Excellent. How much do I owe you?
Twenty-five dollars.
twenty-five dollars.
Yeah, I give you some discount. Normally I sell thirty dollars.
That's a bargain.
<laughs>
Thanks, darling.
เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ หน้าตาน่าทานอยู่เนาะ